เอาก้อนหินมาวางทับเอาไว้ก่อนไหมคะ ก้อนหินนี่ไง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอริตาอยู่เฉยๆ เธอไปตามคนมาช่วยดีกว่า เลาะป่าไปทางด้านซ้ายเนี่ยจะปลอดภัยที่สุด
ไม่อะ ฉันจะไม่ทิ้งคุณไว้แบบนี้คนเดียว
ไปเถอะนะอริตา เธออยู่ก็ช่วยอะไรฉันไม่ได้หรอก ไปสิอริตา ไปสิ อริตา ไม่ดื้อสักครั้งได้ไหม
ก็ได้ค่ะ คุณอยู่เฉยๆนะ คุณอย่าขยับไปไหนนะ ฉันจะไปตามคนมาช่วย
ไปสิ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ใครอยู่แถวนี้ก็ช่วยด้วย มีคนเหยียบกับระเบิด มีใครอยู่แถวนี้ไหมคะ ช่วยด้วย มีใครอยู่แถวนี้ไหมคะ มีคนเหยียบกับระเบิด ช่วยด้วย ช่วยด้วยสิคะ ช่วยด้วย มีใครได้ยินไหมคะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย คุณชินภัทร คุณชินภัทร
อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไร